มื้อนี้มาเข้าสวนกับพี่น้อง นี่ได้หน่อไม้ หน่อไม้หลงฤดูค่ะทุกคน เดี๋ยวไปฟันเอาอีก เห็นอีกอยู่สองหนอ เนี่ยกอนี่ ฝนตก กอนี้มันอยู่เลาะห้วย ก็เลยขึ้นอยู่บ่เศร้า เนี่ย บ่ได้มาเบิง ต้องมุดแล้วพี่น้อง บ่ได้เอาเสียมมาจากบ้าน เวลาฝนตกน้ำมันซัดมานี่ ทางทลาย นู่น นอโน้นค่ะทุกคน ต้องทางเข้าไปแล้ว โจโกะอยู่คน โว้นพี่น้อง โอ้มีสองนอ มีสองหนอค่ะทุกคน มันต้องใช้เสียมเนาะ เสียมอยู่บ้านพอดีเอามา ทั้งนั้นหกฟันบ่ได้แล้ว ถ้าเสียมนี่เป๊ะเลย เอาทั้งทายทั้งสับ บ่ได้ ได้แล้วนอนึงพี่น้อง ยังอีก เฮ้ย คิดพอตอนเป็นเด็กหน่อย ไปหาหน่อไม้ อยู่โน่น ต้นนี้ไปหมดซับเอาสมุนดีกว่าบ่ ไปหมดเอาทั้งนั้นดีกว่าพี่น้อง มันบ่ได้ มันไก่ เนี่ยได้แล้ว สามหน่อวันนี้ อุ้ยยุง เหนื่อยแล้วพี่น้อง